สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Killer Klowns from Outer Space นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นมาเล่น Killer ตัว น่าจะเป็นใช่ตัวใหม่ไหม แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นให้กับทุกคนดูครับ เป็นตัวพี่อ้วนครับ ซึ่งเป็นตัวพี่อ้วนที่เลือดเยอะมากๆ แล้วก็ stamina ค่อนข้างจะน้อยเนาะ แล้วก็ movement เนี่ยน้อยมากๆนะครับ ส่วนค่าความแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะเลยก็คือเต็มหลอดเลยเนาะ sense ก็คือเกือบเต็มครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่เดินช้าเนาะ อย่างที่เห็นครับ movement ช้ามากๆ movement แบบเหลือแค่แบบเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ คือน้อยมากๆครับเมื่อเทียบกับตัวเล็กเนาะ คือตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมว่าถึกมากๆครับ แล้วก็เป็นสายแทงให้เพื่อนได้เนาะ จริงๆมันก็เป็นสายแทงแหละ ตัวละครเกมนี้เหมือนจะแบบแบ่งสายครับ เป็นสายแทงสายสู้แล้วก็สายวิ่งอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นมาเล่นตัวนี้ครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวละครมันชื่อว่าอะไรนะ ใครที่รู้ก็ฝากบอกผมด้วยครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมจะค่อนข้างจะลงคลิปเกมเอ่อ Killer Clown บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ของช่องเราเนาะ แต่จริงๆเกมนี้ก็เปิดมาน่าจะปีหนึ่งเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนเกมจะมีการลดราคาด้วยครับ ใครที่อยากซื้อก็มาซื้อได้เนาะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณที่สามร้อยไหมน่าใช่ครับ น่าจะราคาถูกที่สุดตั้งแต่ลดมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครที่อยากเล่นก็ลองมาเล่นได้ครับ แต่จริงๆเกมนี้ต้องเล่นในตอนคืนนะ ถ้าเล่นตอนเช้าคนก็จะน้อยนิดนึงครับ คือผมอัดคลิปช่วงบ่ายสองบ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย คนจะเล่นน้อยมากๆเนาะ ส่วนมากก็จะได้เล่นกับบอทครับ การลงคลิปของผมเนี่ยก็จะก็จะเปลี่ยนเป็นเกม Killer Clown ซะส่วนใหญ่เนาะ ส่วน Texas นั้นผมก็ยังลงอยู่นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะยังแบบชอบ Texas อยู่จริงๆ Texas ก็ยังเล่นได้ครับ คนยังเล่นเยอะเหมือนเดิมเนาะ ใครที่อยากจะเล่นก็ซื้อมาเล่นได้เหมือนกันครับสำหรับ Texas เนาะ คือช่วงนี้มันก็ลดราคาเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันเป็นช่วง Summer Sale นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมจะไปรับชมในเกมแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะ หากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับ หรืออยากสนับสนุนผมนะครับ อีกหนึ่งช่องทางเนาะ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ กับการเล่นเป็น killer ในเกม Killer Klowns from Outer Space เนี่ย แล้วก็เล่นพี่อ้วนครับ ในเกมมันจะถึกขนาดไหนครับ เกมแรกครับกับ killer ในเกม Killer Clown ครับมากับพี่อ้วนนะ เกมนี้ทีมของเรามีสามคนครับ แล้วก็เซอร์น่าจะสามคนเหมือนกันเนาะ คือตัวนี้ต้องบอกเป็นตัวที่เดินช้ามากนะ เห็นเขาเดินแบบนี้คือเขาเดินช้านะครับ แต่ว่าเลือดเขาเยอะมากนะ บอกเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีคนทำเสียงดังครับ จริงๆเราต้องใส่ไอ้นี่ก่อนหรือเปล่า เฮ้ย แล้วผมโยนมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนมันลงไปด้วยแล้ว มานี่ โอเค ขออนุญาตใส่ก่อนครับ เพื่อนไม่ใส่กันเลย เพื่อนจะแบบไปคิวแบบเซอร์อย่างเดียวเลยนะ อันนี้เป็นด่านป่าครับ ด่านป่านี่ที่จูค่อนข้างเยอะนะ ใส่ไปก่อน เฮ้ย ข้างหน้ามีคน ผมเห็นคนไง ยิงไป ยิงไปเลย มองไม่เห็นด้วย มันอยู่ในป่าครับ อ้าว ยังไงน้อง อันนี้เป็นบอท บอทก็เจอพี่ไง พี่เอาหมด แล้วมันไม่วิ่งด้วยนะ ตอนที่ผมแบบ ตอนที่ผมไม่ยิงอ่ะ ผมก็งง แต่พอผมจะมาต่อยแล้วมันวิ่ง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จุกตึงเกินไปเปล่าน้อง จุกตึงเกินไปเปล่า มานี่ พี่เลือดเยอะครับ พี่แทงได้ พี่เลือดเยอะไง ต่อยเลย ต่อย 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 ต่อยครับ ต่อยเรียบร้อย ตายหนึ่งไง แตกไปหนึ่งน้อง ขออนุญาตใส่ไปก่อน คือเมื่อกี้กะจะยิงแหละ แต่แบบมันเดินอะไรของมันไม่รู้เนี่ย ยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่เดินช้านะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าเลือดเยอะมาก เลือดประมาณสี่หลอดครับตัวนี้ คือเลือดเยอะมากๆเนาะ แต่ว่าเดินช้ามากๆครับ คือเรามาแทงได้อะ เฮ้ย ใครยิงกัน รอบที่แล้วเราเล่นไอตัวน้อยไปแล้วใช่ไหม รอบนี้เรามาเล่นพี่แบบพี่พี่ตัวโตบ้าง ตัวนี้คือเลือดเยอะมากครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบตรง movement มันช้าไปนิดนึงนะ ด้วยความที่มันตัวใหญ่นี่แหละ เฮ้ย ข้างในมีคนปะ เหมือนข้างในจะมีคนพังประตูไปก่อนไง มันโดดออกไปแล้ว มานี่ครับ จะไปไหน ยิงไปก่อนเลย ยิงก็ไม่ค่อยออกด้วย ยิง ยิง อืม ยิงไม่โดนอีก วิ่งเลยละกัน ขออนุญาตวิ่ง ผมขออนุญาตวิ่งตาม ไปไหนแล้วครับ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว ข้างหน้าปะ ข้างหน้าใครอะ ผมต่อยไง ผมต่อยหมด ผมบอกเลยผมต่อยหมด ขอยิงบ้าง อยากยิงครับ อืม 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 ทางตรงแบบนี้ก็ไม่รอดนะ เฮ้ย นึกว่า นึกว่าตายแล้ว อืม ยังไง แล้วผมยิงไม่โดนเหรอ เมื่อกี้ผมคิดว่ามันตายไปแล้ว กำลังว่าจะเก็บ เก็บมาก่อนครับ ใส่ที่ไหนได้บ้างเนี่ย ข้างหน้ามี ตรงนี้คนเยอะมากเลยครับ ทิ้งไปก่อน ขออนุญาตพังประตูก่อนครับ ออกไม่ได้ ข้างหน้ามีคนปะน่ะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันลูกน้องเรา ขอใส่ไปก่อนครับ เรียบร้อย เหมือนเซอร์จะเหลือกันแค่ สามคนนะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อกี้มีคนทำอะไรครับ ใช่ไหม อยู่ตรงไหนนะ เพื่อนอยู่นี่ จ๊ะเอ๋ทำอะไรจ๊ะเพื่อน เมื่อกี้มันขึ้นแสดงออร่าอยู่ครับ แต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนละ อ๋อ มันกำลังทำลายนี่เราครับ ใช่ไหม นี่ไงจริงด้วย ทำอะไร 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 ยิงครับ ยิงมันน้อง น้องๆยิงมัน อย่ามาบังพี่ ผมใช้ skill แล้ววิ่งเลยแล้วกัน ไม่แคร์ละ ไปไหนเลยครับ อุ้ยข้างหน้าเหรอ คือมันป่าเยอะจัดอะคือพอป่ามันเยอะมากจนแบบเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับ โอเคน่าจะอยู่ข้างในใช่ไหม มันอยู่ไหนน้องๆเราใช้หมาเลยแล้วกัน เรามีหมานี่นะ โอเค อยู่ตรงนี้แหละครับ ผมมาละ แล้วผมวิ่งตามเลย ถึงผมจะตัวอ้วนแต่ผมก็วิ่งตามนะ มานี่ โหเราวิ่งเร็วเกิน กะไม่ให้วิ่งตามเลยดิ ผมวาร์ปดักเลยแล้วกันครับ ผมมาแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ มันต้องวิ่งมาแถวนี้สิ ยิงไอ้นี่ไปก่อนครับ อืม นี่ไงเจอละ ผมเจอละผมว่าแล้วมันไปไหนไม่ได้หรอก มันต้องอยู่แถวนี้ ไปไหนมานี่ โอ้โหแล้ว stamina น้อยเกิน มันอยู่ข้างหน้าครับเพื่อนไปนู่นแล้ว มันอยู่ข้างหน้ามันเข้าบ้านไปแล้วโอ้คือวิ่งตามมันไม่ทันจริง วิ่งไปหน่อย ขอร้องเลยมันอยู่ข้างหน้าครับผมเห็น นั่งอยู่ตรงนั้น ผมมาแล้วนะครับแล้วเดินติดอะไรวะเนี่ย มันย่อ ไอ้นี่มันย่อผมวิ่งตามไงรอบนี้ มันนี่ จุกตึงเกินไปเป้า แล้วมันวิ่งได้นานมากเลยอะ โอ้โห เราแบบต้วมเตี้ยมมากเลยครับ เราเป็นตัวแท้งของจริงอะ ว้าไปดักเลยแล้วกัน ยังไงมันก็ต้องมาตรงนี้แหละ จะเอ๋ ไปไหนละ โอ้โหไปไหนแล้ววะเนี่ย คือพอมันมีป่ามันก็แบบว่าตามยากมากเลยครับ อยู่ข้างหน้าเหรอ มั่วปะเนี่ย เหลือแค่สองตัวเองครับใช้ skill น้องหมาเลยอยู่ไหนครับ อยู่ไหนอะข้างบนเหรอ นี่ไงเจอละ มันทำลายนี่อยู่ มันทำลายไปแล้วด้วยโอ้โห อ๋อตรงนี้มันคือที่ชุบเพื่อนเหรอ โอเค ผมรู้แล้วไว้เครื่องนี้ทำอะไร มันเอาไว้ชุบเพื่อนครับ โอ้โหเราชุบขึ้นมาแบบเต็มกราฟเลยหกคน มีการแบบว่ามีการแบบเต้นล่อเราด้วยเมื่อกี้ มานี่ เก่งเหรอเราอะ เก่งก็มาสู้กันมา เก่งมากก็มาสู้กันครับ จะวิ่งหนีทำไม ไล่คนอื่นแล้วกัน ปล่อยนี่ไปก่อนครับ มันตึง ไปไหนละ นี่ไง มันโดนน้อง มันโดนน้องฆ่าอยู่ มันออกไปแล้วครับเพื่อน ยิงมัน น่าจะตายแล้วครับคนนั้น ทำอะไร ทำอะไรครับ execute เลยแล้วกัน ขออนุญาต execute เลย ยืนงงไง ยืนงงก็เจอผมหน่อย คือคนเมื่อกี้น่าจะเล่นเป็นอยู่คนเดียวปะ คนอื่นน่าจะเล่นไม่เป็นครับ <laughs> คือเมื่อกี้มันกวนมาก ผมตามไม่ไหวจริง คือตามไปก็เหนื่อยอะ โอเค เรียบร้อย ตายอีกหนึ่งครับ เอาแล้วตัวเมื่อกี้ไม่ตายเหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่ตายได้ไง แล้วทำไมไม่ใส่วะเพื่อน ทั้งที่แบบมีคนเอามาวางไว้ให้แล้วเนี่ย ใส่ไปให้มันครบ เรียบร้อย เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะ อันนี้น่าจะบอทปะ โอเค เรียบร้อย สวยงาม ต่อยมันครับ ต่อยมัน ต่อยมัน ต่อย ต่อย เฮ้ย ไม่ตาย มันวิ่งไปข้างหน้าแล้ว แล้วไป แล้วมันไปต่อยเพื่อน ไม่ ผมกำลังช่วยคุณเพื่อน เพื่อนต่อยมัน โอเค เรียบร้อย execute ไป execute ไปครับ แล้วเมื่อกี้มีคนมาช่วยปะ ข้างหน้า เมื่อกี้นอนสองใช่ไหม น่าใช่ครับ คือผมชอบ execute เกมนี้มากเลยนะ มันมีให้เลือกเยอะมากเลยครับ นี่ไง มันตื่นมาแล้ว ตื่นมาแล้วมาสู้เลยเหรอ ตื่นแล้วมาสู้เลยเหรอครับ อืม รอ execute เลย ผมรอ execute เลยครับ ห้าวิ สี่ สาม สอง เจอแน่ นอนรอซะ อุ้ย มันตื่น มันตื่นครับ อย่า ขอ execute ผมขอ execute อย่ายิง โอ้แล้วต่อยไม่โดนเลย โอเค เรียบร้อย ขอ execute ครับ ท่านี้น่าจะยังไม่เคยเจอปะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นท่าใหม่ครับ ผมยังไม่เคยใช้เนาะ หรือว่าเคยใช้ไปแล้วนะ แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนจะไม่เคยใช้ เกมนี้ท่า execute มันเยอะมาก ผมชอบ แต่เสียดายที่คนไม่ค่อยเล่นนะ ช่วงนี้เกมน่าจะลดราคาอยู่ด้วยครับ ช่วงเอ่อซัมเมอร์เนาะ เพราะงั้น อย่าลืมไปซื้อกันมาเล่นนะครับ ใส่เองถ้าไม่อยากใส่อ่ะ killer เหลือสามครับ เซอร์เหลือหนึ่งนะ น่าจะเหลือคนนั้นแหละ แต่ไม่รู้แล้วอยู่ไหน ใช่น้องหมาสิครับ ถ้าไม่รู้ มันรอดแน่เลยวะ แล้วทำไมผมวิ่งไม่ได้วะเนี่ย มันก็ปิงเหลือเกิน ไม่เข้าใจเลยจริงๆ รอดแน่เลย ใช่ไหม เฮ้ย รอดจริง รอดปะ ผมว่าน่าจะรอด น่าจะรอดครับ คือเมื่อกี้เราเดินติดอะไรก็ไม่รู้ เราวิ่งไม่ได้ด้วย เกมมันปิงเหลือเกิน น่าจะรอดหนึ่งครับ นั่นไง รอดหนึ่งจริงด้วย โอ้โห คนนี้จูกตึงมากเลยอะ เป็นผู้เล่นตั้งแต่ชาติปางไหนครับ อยากรู้มากเลย เกมที่สองครับ เราเข้ามาแบบงงอีกแล้ว <laughs> ห้องน่าจะมีอยู่แล้วครับ แล้วก็เราเข้ามาพอดีเนาะ อะไรวะเนี่ย เกมค่อนข้างจะงงครับ แบบไม่ต้องรอหน้าล็อบบี้ด้วย เราเข้ามาข้างในเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่ ครับ
Bro, if I don't knock this bot down and I get knocked out.
โอ้ไม่ เพื่อนพูดอีกแล้ว
Bro, are you serious? What is going on?
ผมอยาก รู้ว่า
Why am I not punching?
เอ่อ มันจะ มันปิดเสียงไง วะ
What the hell?
ผมอยากรู้มากเลยขออนุญาตปิดเสียงก่อน
Bro,
เหมือนเราจะปิดเสียงไปแล้วใช่ไหม
why
เรียบร้อย โอเค ถือว่าดีครับ คือเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันปิดเสียงรายบุคคลยังไงเนาะ คือบางทีเราเพื่อนชอบพูดครับ แล้วเสียงมันดังมากเลย ชาร์จเลยไง ผมเอาปืนใหม่แล้วมาแล้วไม่ใช่ลูกซองเลยครับ น่าจะยิงง่ายกว่าเดิม โอเค นอนไปนะน้อง ปืนนั้นมันยิงยากครับเพื่อน ใช้ปืนนี้ดีกว่า ข้างหน้าเหมือนจะมีคนหนึ่งนะ คือมันแบบว่าเราเข้ามาแบบงงๆครับ เข้ามาแบบอะไรไม่รู้นะ จู่ๆก็เข้ามาเลย ขออนุญาตใส่ก่อน เรียบร้อย ตอนนี้เซอร์เหลือสี่คนครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีเซอร์ที่เป็นเซอร์จริงๆกี่คนนะเนี่ย เออ น่าจะสามครับ โอเค มีสามเท่ากัน ข้างหน้ามีคนครับ ขอ execute หน่อยได้ไหม มีท่าไหนที่ยังไม่เคยดูบ้างวะเนี่ย ท่านี้อาจจะยังไม่เคย ใช่หรือไม่ ต่อยไง ผมต่อยเลย แล้วเราใช้ skill แล้วเราวิ่งเลย รอ stamina ครับ โห แล้วมันวิ่งไปนู่นแล้ววะ วิ่งเร็วเกิน โอ้ย ตกด้วย ไม่รู้ ไปไหนแล้ววะเนี่ย ข้างหน้ามีคนไง อันนั้นคนจริงๆครับ แต่ขออนุญาตใส่นี่ไปก่อน เรียบร้อย ไปไหนเลยครับ ไปข้างหน้าใช่ไหม เหมือนมันจะวิ่งไปอีกฝั่งปะ ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่ไง ออกมานี่ครับ เอ้าไม่มีเหรอ <laughs> แล้วเมื่อกี้คืออะไร อ๋อนี่ไง เจอแล้ว ต่อย ต่อย ต่อยครับ ต่อยไม่ได้ก็ยิงซะ คือเราปิงมากเลยครับ <laughs> คือแบบเราปิงจริง ผมไม่ได้แบบโกหกเลยนะ มันปิงจริงครับ ก่อนเราจะทำอะไรได้แต่ละอย่างนี้คือเราต้องรอ มันเพิ่มเลือดเลยครับ ไม่ ชาร์จปืนเลย ผมชาร์จปืนเลยครับ แล้วยิงไม่เข้าด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ไกลเกินไป แล้วเขาก็วิ่งได้ไม่หยุดเลยนะ โอ้ยติดไม่ movement คือช้าเกินตัวเนี้ย จะหมุนจะทำอะไรนี่คือแบบช้าเกิน แต่เป็นตัวที่เลือดเยอะครับ มันปาอะไรใส่ผม ผมยิงปืนเนี่ย มันยิงไม่เข้าจริงๆนะน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราปิงปะ ผมไม่แน่ใจเลย ยิงอีกรอบ ยิงไม่เข้าครับ โอเคเข้าอยู่แต่มันช้าใช่ไหม โอเค เรียบร้อย ตอนแรกก็งงว่าทำไมแบบยิงไม่เข้าสักที มันช้าครับ คือน่าจะเป็นเพราะเราปิงด้วยแหละ เราต้องอยู่ใกล้มากๆครับ คนนี้คนสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหม เอ้า แล้วคนสุดท้ายด้วย แล้วผมได้คิวไง ค่อนข้างจะงงเลย คนสุดท้ายได้ไงวะเนี่ย เอ้า แล้วเขาฆ่าตัวตายเลยครับ ไม่ให้ผมได้แต้มเลย ขอแต้มหน่อยก็ไม่ได้ เกมนี้เราเข้ามาน่าจะกลางเกมครับ อ๋อ เซอร์รอดไปสอง อีกคนนึงเจอผมคิวครับ เกมที่สามครับกับการเล่นเป็น killer ในเกม Killer Clown ครับ แล้วเราก็เข้ามาแบบงงๆอีกแล้ว <laughs> คือเขาเริ่มเกมกันอยู่แล้วเราก็เข้ามาครับ อีกแล้ว คือต้องบอกว่าช่วงที่ผมเล่นมันเป็นช่วงเอ่อ บ่ายสองบ่ายสามเนาะ เพราะงั้นคนน่าจะไม่ค่อยมีครับ เฮ้ย ตรงนี้เพื่อนใส่เต็มไปแล้วนี่ โอเค เหลือกันห้าคนครับ เอ่อ เกมนี้มี มีเซอร์จริงๆแค่สามคนอีกแล้วนะ ใช่ไหม สองคนครับ นอกนั้นเป็นบอท โอเค แต่เพื่อนของเราเป็นผู้เล่นหมดเลยนะครับ ไม่มีใครเป็นบอทเนาะ เฮ้ย มีคนโดน โดนอะไรฝั่งนี้ครับ ผมโดนมาเลย ใจเอ๋ อยู่ไหนครับ อยู่นี่หรอ ชาร์จไปเลย เรียบร้อย ผมแย่งด้วย อุ้ย แย่งไม่ได้ มันไม่ให้แย่งด้วย เสียดาย เกมนี้ผมจะได้คิวใครไปเนี่ย เพื่อนเล่นกันตึงมากเลย คือเซอร์ยังไม่มีใครตายนะครับ ที่เล่นเป็นเซอร์แบบตัวจริงเนาะ แต่ว่าเซอร์ที่เป็นบอทตายหมดแล้ว คือ map นี้จริงๆผมชอบนะ เพราะว่า map มันเล็กครับ มันวิ่งแบบหากันง่ายนะ ทั้งเซอร์แล้วก็ killer ผมว่าด่านนี้โอเคนะ แต่ด่านอื่นผมว่ามันใหญ่เกินไปอะ ใหญ่แล้วหาของยากด้วยครับ มีคนโดน มีคนโดนเด็กเราตบอีกแล้ว แล้วผมมาเลยไง ผมมาแล้วใช้ skill ด้วย คนนี้น่า bot ครับ bot เหรอ bot ผมก็ต่อยหมด ไม่สนใจ ผมต่อยหมดไม่สนใจไง ผมต่อยหมดจริง มานี่ อย่าหนี อย่าหนี โอ้ยมันไม่เจ็บด้วยน่ะ ขอต่อยหน่อย ต้องระยะประชิดใช่ไหม ข้างหน้าก็มีคนครับ ต่อยอีกสองทีน่าจะนอนแล้วนะ เฮ้ย ต่อยไม่โดน ขอต่อยหน่อย โอเค เรียบร้อย ตายหนึ่งครับ เมื่อกี้เหมือนข้างหน้าจะมีคนนะ เฮ้ย แล้วเหมือนเขาจะไอ้นี่ปะ เขาไปชุบเพื่อนปะ แน่นอน ผมว่าใช่ มีคนชุบเพื่อนครับ เพราะเมื่อกี้จริงๆเหลือสาม ตอนนี้กลับมาหกคนอีกแล้วอะ จริงๆเมื่อกี้มันเหลือสามนะ โอ้โห มีคนไปชุบเพื่อน ไม่ ข้างหน้ามีคนครับ สองคนเลยนี่ว่า มานี่สิ มีไม้ด้วยนี่เราอะ เป็นบอทเหรอ เป็นบอทพี่ก็สู้ พี่ไม่สนใจ อุ๊ย โอ้โห บอทมันตึงเกิน แล้วเราฆ่าได้ไง เราฆ่าได้แบบรวดเร็ว จริงๆผม ผมว่าถ้าเซอร์สู้อะ เรามีโอกาสชนะสูงครับ แต่ถ้าเซอร์เขาวิ่งหนีด้วยแล้วเราก็แบบสู้อะไรเงี้ย ผมว่าเราน่าจะแพ้เนาะ แต่การที่ผมเล่นเซอร์แล้วผมไปตีเขาอะ ผมว่าโอกาสตายสูงนะ เพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่าผม ping ด้วยครับ เพราะงั้นก็ไม่ควรไปต่อยใครเนาะ <laughs> การหนีน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ โอเค แต่ skill น้องหมาหน่อย อยู่ไหนครับ อุ้ย ข้างหน้านี่ มานี่ เรามาลองท่า skill นี้หน่อยละกัน อันนี้น่าจะเห็นบ่อยละ เพราะว่าคลิปแรกผมก็ใช้ไปครับ มานี่สิ ชาร์จก็ได้ อุ้ยแล้วทำไม ทำไมปืนผมเป็นอย่างนั้นน่ะ ปืน bug โอ้โห เกมดี ปืน bug ครับ ไม่ใช่ก็ได้ เอามาน้อง กระโดดใส่ กระโดดเลย แล้วผม stamina ไม่พอด้วย เด็กๆเราก็คือไม่ช่วยทำอะไรเลย ต่อย ปืนใช้ไม่ได้ก็ต่อยก็ได้ครับ อืม อืม ปืนใช้ไม่ได้ก็ต่อยไง แต่การต่อยคือยากเหลือเกิน อืม อืม เรียบร้อย ตายไปซะ execute ด้วย เอ้า ผมเปลี่ยนท่าแล้วนี่ ทำไมยังเป็นท่าเดิม ค่อนข้างจะงง เมื่อกี้ผมเปลี่ยนท่าไปแล้วใช่ไหม ผมเปลี่ยนท่าเป็นเอ่อ เป็นยักษ์กระทืบครับ แต่มันกลายเป็นท่าเดิมเฉยเลย เกมดีไม่มีบั๊ก แนะนำให้ทุกคนมาเล่น โอเค รอบนี้เปลี่ยนจริงแล้วครับ เฮ้ย มีคนฆ่าลูกน้องเรา ใครเอ่ย อุ้ย ไอ้นี่มันเป็นคนนี่หว่า ผมใช้ skill ไง ผมใช้ skill เลย ไม่สนใจ ไม่สนใจ ผมต่อยแล้วผมใช้ skill เลย แล้วเลือดผมเยอะจะจัด คือตัวนี้เป็นตัวละครที่เลือดเยอะครับ แต่ว่า movement ช้านิดนึง แล้วก็ stamina ช้าเนาะ ท่านี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหม แต่มันมีท่าที่แบบโดนกินด้วยนะ อันนี้มันเป็นท่ากระทืบครับ ซึ่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ เราอยากได้ท่าที่แบบโดนกิน เอ้าเราชนะแล้ว ผมคิวตัวสุดท้ายอีกแล้วครับ ตึงเกิน เมื่อกี้น่าจะเป็นคนครับ เพราะว่าเขาตีแรงมากเลยอะ <laughs> ถ้าไม่ใช่คนไม่น่าจะตีแรงขนาดนั้นเนาะ คือเมื่อกี้ถ้าไม่ใช้ skill ผมว่าผมน่าจะตายนะ เลือดผมเหลือสองหลอดเนี่ย โอ้โห ตีแรงเกินพี่ ไม่เข้าใจพี่เลย อีกคนน่าจะต้องรอตายนะครับ เพราะว่า เพราะเหมือนเหมือนเขาจะอยู่ในไอ้นี่ใช่ไหมหลอดไฟครับ ใส่ให้เต็มหน่อยได้ไหมเพื่อน เหมือนถ้าใส่เต็มเนี่ยเวลามันจะลดแบบว่าลดเลยใช่ไหม ผมจำไม่ผิดน่าใช่ครับ โยน โยนแล้วไปใส่ซะน้องเอาไปใส่ วิ่งไปสิ วิ่งเร็วๆ โหวิ่งช้าเหลือเกิน เดี๋ยวก็ต่อยซะเลย ไปครับ เอ้าโอ้แล้วบักอีกเรียบร้อย สวยงาม ผมใส่เองก็ได้ ถ้าคุณไม่ใส่ผมใส่เองก็ได้ อันนี้ใช่ไหมอันสุดท้ายละ อุ้ยใส่เต็มครั้งแรกด้วยเนี่ยผมไม่เคยใช้มาก่อน เอ้าไม่ใช่อันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนมันเหลืออันไหน เมื่อกี้มันก็มาฝั่งนี้ใช่ไหม อ๋อฝั่งนี้ต้องรอต้องรอให้เขาตายครับ เหมือนจะมีอันนึงที่เป็นเซอร์ใช่ไหมนี่ไง ตายสักทีตายสักที โอเคเรียบร้อย อันนี้ใส่เต็มครั้งแรกด้วยครับ เหมือนการใส่เต็มมันจะเป็นการชาร์จแล้วก็แบบ ลดเวลาเลยปะไม่แน่ใจเฮ้ยมีคนรอดไปหนึ่งเหรอ อุ้ยเกมนี้จริงๆเราเก่งอยู่นะแต่ทำไมมีคนรอดวะเนี่ย